โอเคก็สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปัตย์ ปอยเปตนะใน Sweet Bonanza เอาจริงก็เอางบมา 30,000 แล้วก็ 648 เนี่ย คือไปเศษครั้งก่อนแต่ไม่โคตรบังเอิญเพราะว่า น่าจะเป็นเศษถ้าผมจำไม่ผิดนะ 648 คือเศษในบัญชีผมก็เลยคิดว่า 30,000 นี่แหละ จะมาโชว์ไม้ละ 9,000 สามไม้รู้เรื่องเอาจริง คนจะรวยนะเอาจริงๆยังไงก็แบบ แป๊บหนึ่งขอปรับเสียงก่อนโอเค คนจะรวยยังไงมันก็ต้องรวยแหละ สวยตัวคุณอย่างแจ่มกล้วยองุ่นหัวใจ เอาจริงๆอย่างที่บอก หัวใจแม่งแพงใช่ไหม ทำไมมันเซนเซชั่นแล้วว่าถ้าคุณซื้อ 9,000 นะเว้ย จริงๆไอ้พวกเซนนี่มันน่าจะแบบ ประมาณ 7-8,000 เนาะ พอเอาแบบห่างราคาจริงได้ไม่เยอะ นี่แหละ แตงโม อมยิ้มเรียงลงไปหาผลไม้ก็คือแอปเปิล ร้อยรู้เรื่อง ตัวแพงสุดเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บ4อันจ่าย270ไอ้แป๊บหนึ่ง ผมยังงงกับตอนที่ว่าเรา เขาเรียกว่าไงวะ ฟรีในฟรีอ่ะเข้าใจไหม แบบเอ้ยได้4อันเฉยอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อะไรวะและมันได้เงินด้วยไงประเด็น ต่อเนื่องโอ้โหอมยิ้มแม่งเอ้ย โอเค 2,400 เอ้ยรอบนี้ผมซื้อไม้ละ10,000นะ ย้ำก่อนว่าซื้อไม้ละ10,000ผมจะเพิ่มราคาไปเรื่อยๆแต่เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ได้แต่มอง โคตรอุบาทเอาจริง เชื่อเอ้ยคูณร้อย เชื่อไม้ละ10,000ด้วยอ่ะจริงๆประเด็นคือแบบ อยู่ในไม้ละ10,000เว้ย ถ้ามึงว่าว2ไม้ติดนี่คือแบบ เฮ้ย โหเอาจริงดิ เฮ้ย โอ้โหเกิน แม่งเกินไปจริงดอกคนเนี้ย ผมว่าแม่งต้องแบ่งก๊อกเล่นแล้วว่ะ สวย สวยองุ่นองุ่นสวยแล้วก็ สวย ขอให้ได้ไหล ยังดีนะที่ได้มา 5-6 พันถ้ามันเจ๊งไม่เยอะโอ้โหหัวใจแม่งเลย เอาจริงๆถ้าเจ๊งไม่เยอะผมว่า มันไม่น่าเกลียดด้วยมึงแต่แบบ ต้องลดราคาว่ะ ผมว่า ลดราคา อาจจะแตกก็ได้นี่ไงพูดปุ๊บแตกปั๊บเปล่า แตงโมสวย โคตรเฟลบอกเลยช็อตเมื่อกี้ แต่ตัวคูณแม่งแจ่มนะวันเนี้ยแต่กูบอกเลยแต่การ combo แบบ กากจุ๋ย ดูเธอทำ ว่ามาผิดเวลาแน่เลยเวลาเนี้ย ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้านะ แต่บางทีก็บางคนเห็นผมก็จะอัพคลิปลงดึกทีเดียวเลยเพราะว่า แม่งไม่ต้องมาเสียเวลารอแบบกูมาลงทีละคลิปบางคนเขาก็รออยู่โอ้โห อมยิ้ม มาทำพระถังซัมเจียงอะไร เฮ้ย ทำไมมีหัวใจเยอะๆแปลกๆกูว่าแม่ง กูต้องได้ใช้อ่ะเอาจริงๆ ถ้าไม้นี้ยังไม่แตกหรือแตกไม่เยอะนะ ผมจะ all in หมดเลยเพราะว่า มันจะเสียเวลาเฮ้ย โชว์ของโหด โกงความตายโชว์หน่อยดิฮัลโหล เฮ้ย โอ้โห เชื่อเอ้ยแม่งโคตรเศร้าเอาจริง บาทเกินว่ะ Sweet Bonanza วันนี้ แม่งเดี๋ยวมึงเจอกูตอนบ่าย รู้เรื่อง 4,500 โอ้ เรียบร้อย หมดตูดเป้าเนี่ย เชี่ยแม่งหงุดหงิดว่ะ เชี่ย 30,000นี่คือแป๊บเดียวเลยนะเว้ย ไม่มีโอกาสให้เราแบบได้สู้อ่ะมึงเข้าใจไหม แบบ ไอ้เหี้ยแม่ง เถื่อนเกิน เฮ้ย โอ้กูยอมเลยว่ะวันเนี้ย เดี๋ยวมึงต้องเจอกูรอบบ่ายเดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้โห เจอ แม่งเถื่อนจริงว่ะ โอเคผมว่า มาผิดเวลาเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายๆดีกว่าสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแม่งเอ้ยหัวอุ่นเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ